เดี๋ยวก็ถ่ายแบบนี้ก็ได้ ถ่ายใกล้ๆ มันเลย
นี่ครับ คนเลี้ยงงัวครับ แม่บ้านผม
คนเลี้ยงงัว
คนเลี้ยงงัว นี่เบิ่งงัวผมครับ ที่ได้ออกมาออกกำลังกายให้แถวเลาะบ้านครับ นี่ซาลาเล่ ให้เบิ่งใกล้ๆ ซาลาเล่ ที่ได้ให้มายืดเอ็นยืดสาย กินหญ้า อยู่ในคอกหลายก็มันจังครับ นี่ สถานที่เลี้ยงงัว ได้เนื้อที่อยู่ประมาณ 1 ไร่ ที่ปลูกหญ้าก็บ่ได้ปลูก เลยให้เอางัวมาย่างมาเซา ให้ออกกำลังขาเพิ่น ตัวนี้รามัน รามัน ผมสิถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่ง เพิ่นก็สิมาเบิ่งเจ้าของจั่งซี้ละ นี่ ในรอบๆ บ้าน นี่ก็เป็นงัวดำ งัวดำ นี่ ผมก็สิให้มันกินยืดเอ็นยืดสาย 2-3 มื้อผมก็สิออกมาทีหนึ่ง ให้มันได้กำลังขา ขังไว้ในคอก นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ อันนี้เขาเอิ้นทองดำครับ ทองดำ เบิ่ง น่ารักดี ตัวนี้แม่ของเพิ่น เป็นงัวรามันครับ นี่ฝูงนี่ก็ เป็นไอ้แยกออกมาให้เพิ่นย่างมันเซา นี่ ตัวนี้ซาลาเล่ ขาทั้งหน้าสั้นครับ อ้วนขนาดเลย นี่ ไปคือหมู นี่ ซาลาเล่ แคะเพิ่นนี่ ตัวนี้ รามัน รามัน ตัวนี้บ่แคะดอก มาอยู่ใกล้ๆ ได้ครับ นี่ อยู่ใกล้ๆ ได้ จับต้องได้ กินหญ้าดี ทางพุ้นก็ผมเอาควายไว้ครับ ควาย ให้มัดเอาออกไปคือกันนี่ นี่คอกควาย อันนี้คอกงัว นี่คอกงัวผม นี่ ผมก็สิพาไปเบิ่งควายอีกครับ